เป็นไงบ้างคะพี่กลับมาต้องทำยังไงบ้างไหม
โหแต่ก็คือพอกลับมามาเล่น Club Friday เรื่องนี้ก็ สนุกแล้วก็หนักหน่วงมาก เพราะว่าก็อย่างที่รู้ว่า Club Friday มันเป็นเรื่องที่สร้างมาจากเรื่องจริงต้องแบบว่าถึงถึงอารมณ์มากๆก็แต่ว่า แต่ว่าเจอผู้กำกับน่ารักแล้วพี่พุฒิก็น่ารักมากๆด้วยก็เลยทำให้เหมือนกับเคาะสนิมแล้วกลับมาน่าจะได้ด้วยดีนะก็ขอให้ทุกคนติดตามชมกันนะคะ
ต้องมาเจอการแสดงใหม่ไหมคะ
คือพี่กู่น่ารักมากพี่กู่ผู้กำกับคือเหมือนกับให้เราแสดงแล้วก็คือเขาแบบค่อยๆปรับเราจนเราแบบว่าเข้าถึงตัวละครมาก
ผ่านไปกี่ปีแล้ว
เออจากละครเออละครเรื่องสุดท้ายเนี่ยประมาณเกือบสามปีแล้วค่ะ นานเร็วเรื่องวิวาวิวาหาเฮง
อ่า
ใช่นานมาก
แล้วอย่างนี้ตอนนี้ตอนนี้มีผลงานอะไรยังไงบ้างคะ
แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีละครของพี่หนุ่มกรรชัยค่ะ
เป็น
ล่าล่าดับตะวันเป็นบูค่ะเรื่องใช่
อย่างเหมือนงานถ่ายพงถ่ายแบบพวกยักษ์ก็แบบมีเยอะเหมือนกัน
ใช่ใช่ค่ะ
พอกลับมารับงานแสดงครั้งนี้มันดูหวือหวากับบทจูบที่ถูกจูบอย่างเงี้ยค่ะ
เออของพี่โบ๊ท
เออมันดราม่าเลยอะไรอย่างงี้
เออหลายคนแบบว่าจับจ้องว่าแบบว่าจูบจริงขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โหอย่างนี้ต้องรอดูของตื่นเต้นอย่างนี้มันต้องรอดูใช่ไหมคะ
นี่เป็นน้ำจิ้มหรือว่ามันจะมีหนักกว่านี้อีกไหมคะ
วันนี้ต้อง อยากให้ทุกคนตื่นเต้นแล้วรอติดตามเลยวันนี้เหงื่อปากเลยอะ
เขินไหมคะพี่
เออ
เขินไหมหรอเอาเป็นว่าเรื่องนี้ก็เล่นแล้วรู้สึกเขินที่สุดแล้วกันตั้งแต่เคยเล่นมา
ตอนเล่นนี่กี่เทคคะ
อะไรนะคะ
กี่เทคคะ
เขินนี่ไม่เทคเลย
โอ้
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
ผ่านไปแบบว่าต้องผ่านบอกกันว่าต้องมันต้องจูบแรงขนาดเนี้ย
เฮ้ยเขาอันนี้มันอาจจะไม่แรงหรือว่าอาจจะแรงก็ได้ต้องรอดูใช่ไหมเพราะว่าแต่ว่าฉากนี้พี่กูออกมาทำได้สวยงามค่ะจะว่า
ส่วนเรื่องอื่นๆระวัง limit กับการรับบท love scene ไว้ยังไงบ้างอะคะพี่
เออจะมองว่ามันเป็นการแสดงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไปเป็นตัวแสดงตัวนั้นในสิ่งที่เราตัดสินใจไปแล้วว่าเราจะเล่นจะก็เต็มที่กับทุกบทบาทที่จะได้รับอะค่ะ
จะกลัวแบบว่าคนอื่นร่างกายของเราแบบหรืออะไรอย่างนี้ไหม
อ๋อไม่อาจจะว่าเชื่อว่าทุกคนเข้าใจว่าเออเราทำหน้าที่เป็นนักแสดงเพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าไปเป็นตัวละครตัวนั้นแล้วก็อันไหนคือชีวิตจริงแล้วคือชีวิตจริงส่วนนั้นเป็นหน้าที่และงานเราก็ต้องเต็มที่ให้ดีที่สุดค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะอย่างตอนนี้ก็ทุ่มเวลาให้กับเรื่องงานวงการบันเทิงเลยใช่ไหมคะ
อ๋อหลักๆคือผมจะตอนนี้เรียนต่อด้านฉุกเฉินด้วยจะก็ทุ่มทุ่มการเรียนเป็นหลักอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเรามีเวลาแล้วก็จัดสรรเวลาได้ก็จะมารับงานข้างนอกอะ
อ่าฮะแล้วอย่างนี้มันค่อนข้างที่จะแบบแบ่งเวลาได้ลำบากไหมคะ
เหนื่อยมากเมื่อกี้พี่คนนี้เขาเห็นว่าจะนั่งมอเตอร์ไซค์มา
จริงเหรอ
นี่นี่คนนี้ ใช่ไหม
คือมาไม่ทันหรือว่าอะไรยังไงเอ่ย
รีบรีบมารถติดมากก็เลยต้อง
ค่ะ อ่าฮะ
รีบบึ่งมา
มันมีผลกระทบกับการเรียนเราด้วยไหมคะ
ไม่ส่วนใหญ่หลักๆกระทบสุขภาพมากกว่าเพราะว่าไม่ค่อยได้พักผ่อนเพราะว่าก็ต้องแบ่งทั้งเรียนด้วยแล้วก็ต้องอ่านหนังสือเตรียมสอบด้วยเพราะปีนี้จะสอบแล้วด้วยแล้วก็มีงานข้างนอกอีก
อ่า
อะไรนะคะ อ๋อเพราะว่าไม่มีเวลาไม่มีใครเขาจะเพื่อนจะไม่ครบแล้วค่ะนัดไปก็ไม่ค่อยได้ไปไหนอะพอดีพอดีเขาก็ว่างตรงกับช่วงที่เราว่างพอดีก็มีเพื่อนกินข้าว ไม่ไปกับเจ๊หน่อย
สถานะความสัมพันธ์ตอนนี้มันแบบเพิ่มขึ้น
กับความสัมพันธ์ก็เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเหมือนเดิมค่ะ
เรียกแฟนได้หรือยังคะ
จริงเหรอพี่
เรียกเรียกได้หรือยัง
ยังเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน ตอนนี้ก็เป็นเพื่อนที่สนิทนะคะมีเรื่องอะไรก็ปรึกษาเขาเพราะว่าเราก็รู้จักกันมา จะสามปีแล้วค่ะคือมีเรื่องอะไรแล้วก็เขาก็ช่วยตัดสินใจบางทีในบางเรื่องเพราะว่า เราก็ยุ่งมากค่ะช่วงนี้
อย่างนี้จะเรียกเรียกแบบ เรียกคนรู้เรียกคนรู้ใจได้ไหม
ยังเป็นเพื่อนกันค่ะเป็นเพื่อนกัน
อ๋อคนรู้ใจยังไม่ใช้สถานะ
ค่ะ ยังยังยังเป็นเพื่อนกันก่อนไปดีกว่าถ้าถ้ามีอะไรเดี๋ยวบอก
โอเค ขอบคุณค่ะ